คุณภัทรชัยครับที่อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพนะครับมีอายุมากกว่า 1,400 ปีนะครับทำให้หลายฝ่ายกังวลว่าโบราณสถานจะได้รับผลกระทบจากนักท่องเที่ยวที่มาเข้ามาค่อนข้างที่จะมากนะครับโดยวันปกติมากถึง 2,000 คนแล้วก็วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับก็มีมากคาดว่าจะถึง 10,000 คนครับ ก่อนอื่นพาคุณผู้ชมไปชมภาพบรรยากาศของความคึกคักของโบราณสถานในเขตอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพนะครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นบรรยากาศสดภายในอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพมรดกโลกแห่งล่าสุดของประเทศไทยนะครับโบราณสถานต่างๆภายในอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพอย่างจุดที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ขณะนี้นะครับคือใจกลางอุทยานคือปรางศรีเทพนะครับโบราณสถานสำคัญใจกลางเมืองมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาชมความงามแล้วก็มาชื่นชมมรดกโลกเป็นจำนวนมากนะครับ นักท่องเที่ยวที่มาเยี่ยมชมนอกจากความประทับใจและความภาคภูมิใจมรดกโลกแห่งใหม่นะครับ แม้ภาพรวมจะพอใจกับการบริหารการจัดการพื้นที่ที่เรียบร้อยดีแต่สาธารณูปโภคบางอย่างนักท่องเที่ยวก็บอกว่าอยากให้มีการจัดการเพิ่มมากขึ้นนะครับ
จะให้นี้หนึ่งมีการประชาสัมพันธ์ให้มากๆขึ้นนะสองก็คืออาจจะจัดสถานที่บางอย่างเนี่ยให้มันดีหน่อยเหมาะสำหรับเป็นที่พักที่อะไรระยะทาง
ขอที่พัก
ขอที่พักระหว่างทางเนี่ยนะให้มีที่จุด ท่องเที่ยวให้มันมากขึ้น นะอย่างนั้น
ถนนหนทางเป็นไงบ้าง
ดีมากครับแต่ตอนนี้ผมดูเท่าที่ดูมาอย่างวันนี้นี่ยังมีการที่จะบำรุงดูแลรักษาและก็ซ่อมทางอีกเยอะทางยังไม่ค่อยสะดวกเพราะฝนมันตก ทางแฉะยังเป็นช่วงๆอยู่
แต่ก็สวยงาม
สวยงามมาก
คงความสภาพเดิมไว้ได้นะ
ค่อนข้างสมบูรณ์ดีฮะ
ด้านนักโบราณคดีอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพก็เปิดเผยว่านับตั้งแต่ขึ้นทะเบียนมรดกโลกครับมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเป็นจำนวนมากทำให้ต้องเร่งบริหารจัดการพื้นที่โดยเฉพาะผลกระทบกับโบราณสถานที่อาจเกิดขึ้นเช่นจะต้องติดป้ายห้ามปีนป่ายหรือว่าขึ้นไปโบราณสถานเพราะมีอายุเก่าแก่มากกว่า 1,400 ปีแล้วก็เร่งวางระบบสาธารณูปโภคนะครับเพื่อที่จะรองรับให้เพียงพอครับ
ก็ได้มีการติดป้ายนะคะ เตือนไว้ว่าแบบอย่าจับนะอย่านู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า ส่วนที่เขาคลังนอกซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเราเปิดให้ทุกคนเนี่ยสามารถเดินขึ้นไปบนชั้นบนได้นะคะตอนนี้ก็เนื่องจากปริมาณคนที่เยอะมากๆมากๆเนี่ยเราก็เลย ติดป้ายแล้วว่าห้ามขึ้นนะคะให้เดินดูโดยรอบได้อย่างเดียวค่ะก็ห่วงในเรื่องของ การเดินบนโบราณสถานต่างๆนะคะซึ่งเดี๋ยวทางอุทยานเนี่ยจะค่อยๆปรับ ค่อยๆดูไปว่าควรจะแก้ไขอย่างไรได้บ้างนะคะ
เฉพาะพื้นที่อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพนะครับมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาในช่วงวันปกติเกือบ 2,000 คนแต่ว่าเป็นช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์หรือว่าช่วงวันหยุดยาวนะครับก็จะมีนักท่องเที่ยวเข้าชมมากกว่า 10,000 คนครับ ผลกระทบที่เกิดจากนักท่องเที่ยวนะครับ มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเป็นจำนวนมากแบบนี้นะครับทำให้อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ แล้วก็สำนักโบราณคดีที่ลพบุรี แล้วก็ที่เพชรบูรณ์ที่นี่นะครับ อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพก็ตอนนี้จำกัดนะครับ ห้ามขึ้นบริเวณอุทยานแห่งชาติ อุทยานประวัติศาสตร์เขาคังนอกนะครับ เพื่อที่จะป้องกัน โบราณสถานนะครับที่อาจจะเสียหายได้นะครับ เพราะว่ามีนักท่องเที่ยวเข้ามาอย่างมากโดยเฉพาะในช่วงวันหยุดนี้ครับ คุณภัทรชัยคุณปวีณาครับ